พูดนะ
อุ้ยขา
<laughs>
กำเกือบบ่หมเนาะจ้ะ
ปื๊ดโถ
ปื๊ดคุณนะ ขา
โศกเข่าคางข้างเราเอ็นกลางครับผมเบิ่งขาเห็ด ป๊าดโถ
ใหญ่กว่าแขน
นี่ก็แขนผู้เก็บ พูดนะ <laughs> เห็ดพึ่งขมิ้นใหญ่เด้อครับนี่
ผึ่งฝรั่งเนาะจ้ะ
ครับบางคนเอื่นเห็ดผึ่งฝรั่งครับผมงามๆครับผมข้างในแมนเบิดเลยเด้อครับนี่ ครับ ป๊าดพี่ ลามมาพี่ครับผม
พี่จ้ะ
ให้เบิ่งก่อนเด้อครับบ่แม่นลูกหลานลีลาเด้อครับผม
อยากให้เห็นความงามเด้อจ้ะ
ครับ
แม่นเบิดเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจ้ะก็ได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนจ้ะมาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้ะ
ครับผมสวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับ เก็บเห็ดครับผมมาพอแล้วครับ ครับพิกัดไม้ครับผมบ้านสังหอมครับผม หมู่ 7ตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผมเก็บเลยครับผมเห็ดอุ้ยขาใหญ่แฮะ ขาอวบขาใหญ่ครับผม
แม่นจ้า มาทีมงานเก่าเนาะจ้ะ
ครับผมทีมงานเก่าครับผม คุณนาคุณตากันดีเหรอครับผม นี่น้องเพื่อนเอาจุ่มนี้ก็
ปาโถ มาขักค่ะ
เดี๋ยวเปิดออกก่อน
อุ้ย
นี่ครับ
เป็นเหงาอยู่เนาะจ้ะอุ้ยขา
ครับ ขาใหญ่ขางาม
เต็มกำดีคือหยัง
อุ้ยหมอนคืองามแห้งแต่อีแม่
ตั้งเธอเลย
เธอเลอเลยเธอเลอเธอเลอเธอเลอ อุ้ย พูดนะ
อุ้ยขา
<laughs>
กำเกือบบ่หมเนาะจ้ะ ปื๊ด๊คุณนะ
ปื ดโถ
ขา
เต็มตาเลยได้บาทนี่ จุ่มเดียวรู้เรื่องครับผมนี่นี่นี่
นี่จ้ะ อุ้ย
ครับ ตู้แห้งหมดเลยเนาะ อุ้ยดอกม้วนผมมีแต่ใหญ่ๆปะไปเอา อ้าวโถ ใหญ่แห้ง
จะดอกคักๆ
โศกเข่าคางข้างเราเอ็นกลางครับผมเบิ่งขาเห็ด ป๊าดโถ
ใหญ่กว่าแขน
นี่ก็แขนผู้เก็บ ปุ่นนะ <laughs> จูมพะน้อย
นี่จ้ะ
จุ่มนี่ก็ลายเนาะ
จ้า เต็มตา
เต็มกระตาแล้วครับผม โจโกเลย ไปเรื่องกันต่อครับ
แดงๆขาหลายเด้อจ้ะ ออกน้ำกันอยู่เนาะจ้ะอุ้ยขา
โอ้ย ขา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 
โอ้ย มีตองนะ
ขาใหญ่ เก็บเลยครับ
เห็นบ่
เห็น
หวานเด้อจ้ะ เป็นแดงขาลายเด้อจ้ะ
ครับกำลังออกเนาะ โอ้
โอ้
ย
ยเป็นกอเลยนะจ้ะ
ระวังหัวหลุดเด้อ ดึงอย่างในเด้อครับผม ขันออกเนี่ยโอ้ย
บุย มาขักแท้เนาะ
หามแห้งเนาะ
จ้า
อายใหญ่มากเลย ก็สิมาอยาก
งามเนาะจ้ะ
ครับผม แกงหวานๆครับผม หอม ป๊าด เป็นอย่างนี้เลยเนาะ มันเป็นกล้วย
กำลังสอดเนาะจ้ะ
ครับ
ป้าดโถ อุ้ย งามสีเพิ่น
มันจะสวยๆเนาะ
แม่นจ้ะ ลายผมเด้อจ้ะ
ขมนิดๆเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ก็แสบเด้อครับ
ถึงข้าลายเนาะจ้ะ
ครับ แกงแสบคือกันเด้อครับกรุบๆเนาะน้องเพื่อนเนาะ
แม่นจ้ะกะ รสชาติก็ออกขมนิดๆเนาะจ้ะ
ครับ
ก่อนสิแกงกะต้มน้ำก่อนเนาะจ้ะ
ต้มออกเนาะ
แม่นจ้ะ
มีน้ำจิ้มครับผม จากน้ำหนึ่ง แสบคือเก่าแต่ว่างามแห้งครับผม กำลังออกเด้อครับ นั่นดอกหนึ่ง นั่น ใส่ตองนี่เปิด นั่นละ แดงหลังแตกเด้อครับงามครับผม มันหกเด้อครับผมเดี๋ยวถ่ายไกลแน่นอนเป็นเนาะ
แม่นจ้ะ
แดงสีเด้อครับนี่
แต่ว่าขาเพิ่นนะจ้ะ ขายาวๆ ผูกดอกนี่
ไป เก็บมาเลยบ่เห็น
เห็นบ่
บ่ เห็นแล้วบาด แดงขาลายเด้อครับ
ขา
ครับแดงขาลายเด้อครับแยกจากน้องเพ่นมาครับผม ดอกใหญ่ๆครับขออนุญาตว่างก่อนครับผมเพราะว่าหลายดอกครับ บาดโถ อุ้ยมีแต่ขาอุบวบครับผม นี่ครับ สี่ดอกงามๆเลยครับผม ลุ้นกันต่อครับ เห็ดผึ้งขมิ้นใหญ่เด้อครับ
ผึ้งฝรั่งนะ
ครับ บางคนเอิ้นเห็ดผึ้งฝรั่งครับผม งามๆครับผม
ทองเพิ่น
โอ้ย งามครับ ตอนนี้ใส่กะต่าใหม่แล้วเด้อน้องเพ็ญ
นี่จ้ะ
ครับผม สิเอาไว้ให้ลุ้นเลยครับผม
ขา
โอ้ย ขา
หวานเด้อจ้ะ
ครับ นี่
โอ้ย พี่อ้าย
โอ้ แม่นเบิด
อุ้ย ดอกงาม
ๆ นี่ครับแม่น ปวด ปวด ตั้งปวด เก็บเลย เก็บเลย
บ่แม่นขมเด้อจ้ะ
หวานครับ
หวาน
หวานจ่วยๆ
ผึ้งหวานเด้อจ้ะอุ้ย
ครับ
ขา
หวานจ่วยๆเด้อครับนี่ หวานจ่วยๆเลยครับ นั่น โอ้ย งามแฮง ปาดโธ่
อุ้ย ปวก ปวกหัวสั่น
โอ้นะ
กัดเจ็บเด้อ
กัดเจ็บเด้อปวก
นั่นๆๆ
ปาดโธ่ เห็ดผึ้งเหลืองเด้อครับ
เป็นเงา
ขมิ้นครับผม
บ่กินเด้อจ้ะ
อู้ งามเลย
เป็นกอเลย
มานแล้วเด้บาด
อุ้ย ขา
เห็ดผึ้งขมิ้นใหญ่เด้อครับ
อุ้ย
ฮะ
เอาดอกงามก่อน
เก็บ เก็บ เก็บ
เอาบ่ได้
เอาบ่ได้นะ บ่ได้ก็งมไว้
ตัวนี้เอาได้
งมไว้ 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 ยังไงเนี่ยนะ เออ แดงหลังแตกเด้อครับ งามแฮง
ปาด สีเพิ่น แม่น
สีสันงามแฮง ครับ สีแดง อันแดงหลังแตก
แดงอองตอง
นี่ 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 แดงอองตอง แต่ขาลายครับ แยกจากน้องเพ็ญมา ดอกงามแฮงครับผม โอ้ย สมบูรณ์ครับ งามครับผม
ปาดขา
ขางามแฮง เอ้ย อย่าสูนแฮงเด้อ หัวสิหลุด
นี่
นี่
หลุดจ่อย แดงเด้อจ้ะ
แดงครับผม
แดงสีบ่อะ
แม่น
เจอหัวเนาะจ้ะ
ครับ
ปาด ดอกกำลัง
เออ กำลังป่น หาในนี่ก่อนเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
ครับ
ดอกกำลังงามเนาะ
อ้ายเอื้อยเมือเบิดแล้วครับผม ลงเมือแล้วก็เลยแยกออกจากเพิ่นเนาะ ขออนุญาตเพิ่นมาหาครับผม ดอกงามเลยตัว
ดอกยังน้อยๆอยู่เนาะจ้ะ
ครับยังหน่อยอยู่เด้อครับผม
เห็ดผึ้งแดงขาหลาย
ท่านใหญ่ปานใด พอได้เก็บได้บายอยู่เนาะ ครับถือว่าออกหลายอยู่ครับผมแต่ว่าก็หายากแน่ครับผมคนหลายเนาะ
จ้า อุ้ยดอก
งามดีเนาะ งามให้นอนของเพื่อนเนาะ
แม่นจ้า ดอกมันยังหน่อยเนาะจ้ะ
ครับ
สีอ้าย
ป๊าด
โอ้ยขา
งามแฮงเนาะ
ไม่ตองพุ่นหนา
ครับมาท่านสอดเนาะ
มันสอด
ท่านสอดตองครับผม
ป่าหอ
ต่อหองคึม
ว้าดอกบักใหญ่เนาะจ้ะ
ขางามแฮง พอดีแกงอยู่ครับ
แม่นจ้ะ
เบิ่งความงามกันเด้อครับ
ปืด
เก็บเอาดีๆ
กะทิ คุณนะ
เอาถือเลย งามแฮง สามดอกเนาะ
นี่จ้ะเงาเดียวเนาะจ้ะ
ครับผมอู้ยงามแฮง เต็มทั้งสองตาแล้วครับเอาใส่
โอ้ยแม่
กินหน่อยหนึ่งเลย
อุ้ยอ้าย
โอ้ยงามแฮง
งามคักเนาะจ้ะ
ปาดเก็บเลยแม่โอ้ยหัวหลุดเลย
มันหลุดไปใส่บัด
พูด ติดใบใหม่ไปเลย
โอ้ย แม่กัด
หัวปล่อยแฮง
แม่กัดเพิ่น
แม่กัดไว้จักหน่อยก็ขาดไว้เนาะ
ตุกปุก สี
สีสันงามแฮง ขาใหญ่ขา
ขาใหญ่ขาอวบพุ่นนะ
พี่ดีเนาะ ครับผม ดูแต่ละดอก
สี่ดอกหนึ่งอ่ะ
ไปว่าเห็นนำได้ดอกนะ โอ้พี่ โอ้ยดอก
กำลังปรุง
งามคือเก่า พุ่นนะ นี่ว่าทางไหน หาเบิ่งเด้อ
แต่ละดอกเนาะจ้ะ
ครับ โอ้ยอีพออีแม่
ต่างเธอเลย อุ้ยขาเป็นขา
พุ่นนะ
งามๆเนาะจ้ะ
งามแฮง คือโกะแท้
คือโกผู้งาม กำลังหมุนเนาะจ้ะ
กำลังหมุนเด้อครับ น้องเพ่นมาเบิ่งหยังแน่นี่
อุ้ยอ้าย
นี่
พอแล้วเด้อจ้าบาดนี้
งามแห้งเนาะ พี่ๆมาย่ามาพี่เลยอีแม่
พี่ อืด
โอ้โหพี่ หมู่นี่บ่แม่นน้อยๆเด้อครับนี่
พี่เนาะจ้ะ
นี่ พี่ๆอีแม่ พี่ๆลามมาพี่เลย
อุ้ย
นี่เปิดเบิ่งนี่เปิดเบิ่ง โอ้ย มันคือคักแท้บาดนี่ ปาดโถ
พี่อ้ายดอกน้อยๆ
โอ้ยพี่ทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่
อุ้ยพุ่นอ้ายพุ่นพุ่นพุ่น
โอ้ย
พี่
แม่นเบิดเด้อครับ
โอ้ยพุ่นดอกใหญ่พุ่น
หึ
ดอกใหญ่
พุ่นบ่
อุ้ยไปข้างพุ่น
พุ่น อู้นี่ก็แม่นน้องเพ็ญ
จ้า
ข้างในแม่นเบิดเลยเด้อครับนี่ นี่ครับ บาดพี่ ลามมาพี่ครับผม
พี่จ้า
ให้เบิ่งก่อนเด้อครับบ่แม่นลูกหลานลีลาเด้อครับผม
อยากให้เห็นความงามเด้อจ้า
ครับ
แม่นเบิดเด้อจ้า
แม่นครับ
พี่
เก็บมาเลยอีแม่
เอาแต่พี่เนาะ
เออ บาดโถปกไว้นำเด้อปกไว้นำเด้อ เออ
ดอกหน่อยก็มีเนาะจ้ะ
ครับปุ้ย งามอีหลีครับผม เงาแห้งบ่ได้เลยมื้อนี้ โพดโพแล้วล่ะมื้อนี้ บาดโถ
กระตาก็เต็มแล้วเด้อจ้ะ
ครับ เก็บมาลางเทื่อก็บ่ได้ถ่ายเนาะน้องเพ็ญเนาะ
บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดซุดอกเนาะจ้ะ
ครับเพราะว่าย่างออกจากกันก็ไกลกันก็มีครับผมลางเทื่อก็หาเห็ดก็ บางเทื่อก็อุ้ย
อุ้ยทางไหนเนาะอ้าย
คักคักคัก จุ่มนี้มันสิเกือบสาวอยู่อีแม่
ฝนก็สิตกเพราะฝน โอ้ยหากยาวเนาะ
ครับ เฮ็ดแห้งบ่ได้ครับผม
แม่นจ้ะ
เพราะว่า
ต้องคอยบายเนาะจ้ะ
รุดไว้แห้งหัวเพิ่นเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้าหัวเพิ่นรุด
ขนาดติดตองดึงออกไปก็ยังฟงดองครับผม แต่ว่าคันบานเพิ่นก็บ่รุดไว้ครับ แต่คันจูมนี่โอ้ยพี่ เป็นงามเป็นงามเป็นเงาเป็นเงาเอา นี่เอาตรงนอกก่อนนี่แม่นี่
เอาใส่ตาก่อน
<coughs>
กำลังพอ กำลังพอเป็นหมู่
หมู่ใหญ่เนาะ ครับผม จุ่มนี่เนาะอีแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ ตัดเครื่องเลยคุณว่า
ควงกระตา
พยายามมันเหี่ยไป ลุ้นกันต่อครับผม
อึ๊บ
งามๆครับผม
ขา ใบตองหนา
หายากไงเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นบัวท่านไงแห้งครับผม หายากไงนิดนึงครับผม
ผู้ใดเหยียบ
โอ้โห ครับ ไว้แล้วครับผม ครับผมหาลายอวยแล้วครับผม กะโศกกะมานอยู่เนาะน้องเพชรเนาะ
จ้า
ครับว่างหันเลยก็ได้นี่ว่างนี่
เหนื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วคนก่อนน้องเพชร
สูกมันหลายเติบเด้อจ้ามื้อนี้
ครับก็ได้เฮ็ดงามๆอยู่ครับผม
นี่จ้ะ
ซองกระตาเนาะ มื้อนี้ก็
นี่มีแต่เห็ดผึ้งแดงล้วนๆนะจ้ะ
ครับตานี่มีแต่ผึ้งแดงครับผม
แม่นจ้ะ
บางดอกก็ได้ทายบางดอกก็บ่ได้ทายเด้อครับผม
บ่ได้ทายเบิดทุกดอกนะจ้ะ
ครับ
จ้านี่สิเป็นเห็ดผึ้งทหารกับเห็ดผึ้งขาลายนะจ้ะ
ครับตัวนี้มีเห็ดผึ้งหวานนำ
แม่นจ้ะ
ครับแล้วก็ เห็ดอีหยังเนาะลืมเลย อ่ะอีแม่
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับผมมื้อนี้เฮ็ดก็งามแห้งอยู่เด้อครับ เฮ็ดแดงขาลายครับผมเฮ็ดละโงก ลูกหลานขึ้นมาซองก็ บ่มีครับ บ่เห็นเนาะน้องเพชรเนาะ ครับผมขึ้นมาแต่เมื่อคืนพุ่นครับผมเพราะว่า รถปลาเต้ายางหัวครับเอายางมาเปลี่ยนให้เพิ่นเพิ่นโทรไปบอก ครับ ขึ้นมาก่อนน้องเพ่นครับน้องเพ่นมากับพี่ใหญ่น้ำกลนครับผม มื้อนี้ลูกหลานก็หมานแห้งอยู่ครับผมก็โศกกะหมานก็ถือว่า พอใจในการหาอยู่ครับมื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณอีกเทื่อนึงครับผม พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อครับ ครับผมก่อนเสียมลาพาจากกะขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนครับผม มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับกินเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผมให้อายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บครับผมให้อยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลาน ไปโดนๆครับผมอำลาพาจากแล้วครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ